กราบสวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับรายการ Mr. komsun Channel เราอยู่เกมสำหรับมือถือสเปคต่ำนะ เป็นเกมแนวไดโนเสาร์ทำลายเมืองนะครับทำเกม Dinosaur Simulator Dino World กันนะครับ เราลองไปเล่นกันดีกว่า ก็คือเลือกไดโนเสาร์ครับ นี่ อันนี้ยังเลือกไม่ได้นะครับบล็อกเวอร์2นี่ก็คือเลือกใหม่ <laughs> เริ่มเล่นเลยนะครับ โอ้ มาแล้ว คนวิ่งกันแล้ว มาแล้วจ้า ยะ ยะยะทำลายรถ ทำลายรถ พังให้หมดเลย เฮ้ย เอ้ย ระเบิดด้วย เอาดิ เอาดิ เมืองอะไรวะ เกะกะหูเกะกะตาเว้ย ตายหมด ตายหมด ทำลาย ทำลาย เราคือเจ้าแห่งทำลาย เราคือเจ้าแห่งทำลายล้าง อย่าทำลายบ้าน ทำลายบ้าน ทำลายบ้าน เร็ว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  ทำลาย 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 เฮ้ย บ้านแม่อืดจังวะ เฮ้ย เออ รถเห็นแล้วเกะกะหูเกะกะตายาด เฮ้ย สายฟ้าก็ไม่เว้นด้วย รู้จักเปล่า เฮ้ย คนวิ่ง คนวิ่ง มา มาดิครับ โอ้ ถังขยะอะไรก็มา อย่า ทำลาย ทำลายให้หมดเลย บ้านหลังนี้เห็นกู เห็นแล้วเกะกะตาว่ะ เฮ้ย เฮ้ย วิ่งไปไหน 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 บุ้ม บุ้ม พัง พังให้หมด พังไปเลย มา พัง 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 พังให้หมด อ้าว พังแล้ว พังแล้ว โอ้โห เหลือตรงไหนอีกนะ ตรงนี้ไง นี่ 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 พัง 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 พังให้หมด พังให้หมด โอ้ย ไฟไหม้ <laughs> เฮ้ย ทำไมบ้านหลังนี้มันพังยากจังวะ เฮ้ย อื้อ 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 พังซน พุ่งชนอย่างเดียว พุ่งชนอย่างเดียว อย่า อย่า พุ่งชนอย่างเดียว เฮ้ย เห็นตึกแล้วเกะกะหูเกะกะตาเว้ย อย่า อย่า เฮ้ย วางดิวางดิ โอ้ มาดิครับเอ้ยพังให้หมดเลยโอ้เสียงคนกรี๊ด อย่าอย่า อย่า อย่า โอ้โหตรงนี้พังยากมาก อย่า อย่าโอ้พังไปแล้ว เฮ้ย อย่าโอ้ อะไรโอ้ต้นไม้ก็ทำลายได้กันหรือ เฮ้ย เอาว่ะ ไหนไหนไหนเออแก พลังแห่งการทำลายล้าง มาแล้วจ้า อย่าอย่า ปั๊มน้ำมัน ทำลายทำลายทำลายหมดเลยรถยนต์อะไรต้องหุ้ม เรียบร้อยเรียบร้อย เกมนี้ไม่มีเวลาจำกัดครับ โอเค แล้วก็เมือง
ไป
เฮ้ย เฮ้ยกล้ามาดักผมเหรอผมคือนายสาวตอนนี้นายสาวกำลังบุกเมืองครับ เมืองแห่งหนึ่งเตรียมต้อนรับความร่วมมือครับตอนนี้ได้พังทำลายใน ริมถนนทั้งหมดแล้วครับ ตอนนี้ไดโนเสาร์กำลังอาวาส เฮ้ยอาวาสหมดแล้ว ทำลาย ยา โหก็กรี๊ดดีจริงๆเลย อารมณ์มาจากไหนยา ตึกถล่มแล้วหนึ่งตึกนะครับยัง ถล่มถล่มถล่มทลาย ถล่มทลาย อย่า อย่าอย่า พุ่งชนพุ่งชน พุ่งชน พุ่งชน อันนี้วาดหนักแล้วปังปัง เฮ้ยอย่า โอ้เม อย่าบุ้ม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  ทำลายรถพยาบาลให้หมดเลย คนวิ่งคนวิ่งเราจะกินเด็กคน เด็กแตกโอ้โห เราทำลายเละตุ้มเป๊ะเลยเว้ย ผมก็คิดดีจริงๆเลย อย่าอย่า อย่า อย่าบุ้มอย่าเฮ้ย ทำลายบ้านเร็ว พังแล้วบ้านวางไปเลย ตอนนี้มีไดโนเสาร์ว่าตนตึกทำลาย พังไปแล้วหนึ่งแล้ว เก็บรถพยาบาลไม่ให้ไปช่วย เฮ้ย โหดร้ายจังวะ มันโหดร้ายอยู่เว้ยดู ดู ดูบุ้มถังแก๊สถังแก๊ส ถังแก๊สบุ้ม อย่าอย่า อย่า เฮ้ยโอ้เหยียบเละหมดเลย <laughs> อย่าอู้ ไปไหนวะ เฮ้ยอะไรอะ อะไรวะเมื่อกี้ อะไรวะว่าอะไรนะ เฮ้ยเฮ้ยมันคืออะไรกันเนาะ โอ้ พลังสุดยอดแห่งการทำลายล้าง อย่า อะไรวะไม่มีช่วยอะไรได้เลยวะ ตึกก็ไม่เห็นพังเลย อย่า พังไปแล้ว บุ้มบุ้ม บุ้ม โอ้ ตอนนี้พังไปตึกที่สองกลายเป็นเมืองที่วุ่นวายมาก เดี๋ยวนะ แล้วใครอ่ะ อยากเหยียบบ้านก่อนดีกว่า โอ้แล้วใครอ่ะอยากเหยียบจังเลยอ่ะเหยียบสักหน่อยจะไปไร บึ้ม อย่าไดโนเสาร์บุกเมืองไดโนเสาร์บุกเมือง เสาร์บุกเมือง เฮ้ย เฮ้ย วิ่งหนีวิ่งหนีกระจายโอ้โห โอ้ มาแล้วจ้า เฮ้ยวิ่งไปไหนวิ่งไปไหนโอ้ไปไม่ได้อ่ะเสียดายนะ แบบนี้กันลึ เมืองยุคเก่า เมืองยุคเก่า ทำลายแม่ตอนนี้ไดโนเสาร์ได้บุกเมืองเมืองหนึ่ง ในเมืองสไตล์แดกยุคเก่ายุโรป ตอนนี้ครับตอนนี้ได้ทำร้านหลังคานะครับเหยียบรถพังไปแล้ว นี่ชื่อว่าเมืองอาร์ซิตี้ครับ <laughs> ตั้งชื่อเอง อย่า ตอนนี้กำลัง หิวจัดอยาก ไปกินในร้านสะดวกซื้อจังเลย ดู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  หิวจัดด้วยหิวจัด หิวหิว หิวหิวหิว เอ้ยเอ้ยอ้าวร้านพังแล้วตอนนี้ โอ้ยเนื้อน่องไก่เออเติมน้ำมันผมมาเติมน้ำมันเออบุ้มบุ้ม อย่าอย่า อย่า เฮ้ย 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 พังให้หมด ทุบ ตอนนี้อยากเข้าร้านขโมยเงินใน เอาว่าในปั๊มน้ำมันครับโอ้ตอนปั๊มน้ำมันพังพินาศ อะไรนี่ อย่า วิ่งวิ่งวิ่ง ตอนนี้ได้บุกว่าคนเรือนว่าคนแล้ว แต่เราก็ยังอยู่ ถังน้ำมันระเบิดหมดเลย ถังกงถังแก๊ส ระเบิดพังหมดแล้ว ต่อไปร้านอาหาร ร้านอาหารก็พัง พังให้หมด อย่าเหลือแม้แต่วีบอย อย่า บ้านนี้น่าจะมีคนอยู่เยอะเว้ย แต่ต้องพังให้ได้ เฮ้ย มา เราก็เดินไปไหนวะน่ะ อย่า เฮ้ย เฮ้ย เมื่อไหร่นะจะพังได้อะ อย่า เจอก็เสียหายเป็นวงกว้างครับ โอ้ เฮ้ย ตอนนี้มีคนอยู่บ้างนี่เอาพังไปแล้ว อย่า พังให้หมดเลย เฮ้ย โอ้โห วุ้ม ไอ้ พังแหลกที่หน้าเป็นหน้ากอง พังเมือง อย่าอยู่มีความสุขเกินไป อิจฉา เอาวาดแม่เลย เฮ้ย รถอะไรเนี่ย รถอะไรเนี่ย เกะกะว่ะ อย่า ชน ใช้หัวชน ใช้หัวชน เดี๋ยวได้ตั้งหลักแป๊บนึง ใช้หัวชน อย่า อาวาสหนัก อาวาสหนักวันนี้ อาจจะพังบ้านอย่างนี้ เฮ้ย พัง พังแล้ว ต่อไปสำนักงาน ของว่าแล้วก็นั่นไง โอ้นี่เมืองที่เราได้สาวพุ่งชน สาวบุกแล้ว โอ้ พัง พัง พังให้หมดเลย อย่า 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 จะ มาช่วยไว้ ไม่ให้ช่วย ให้ช่วย เฮ้ย หมด อันนั้นก็คือค่ายทหาร โอ้ เราอยู่ค่ายทหาร <laughs> ลายแม่ ตอนนี้มีค่ายทหารค่ายหนึ่ง โอ้ ได้โดนบุกแล้ว เหยียบแม่รถถังเลย โอ้โห โอ้โห รถถัง รถถัง รถถังแม่ แทบไม่เป็นไรเลย เฮ้ย บุกไม่หมด บุ้ม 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 ตอนนี้ผม เมืองนี้มันเป็นเมืองประจำของทหารนี่หว่า ของบุก ตอนนี้ได้สาได้เข้าชุมชนแล้ว หิวอาหารช่วงนี้ หิวอาหารจังเลย อยากเข้าไปกินอาหาร อ้าว เข้าไปแล้ว เติมน้ำมันนิดหน่อย โอ้โห ผมยังใหญ่กันเลย อย่า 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 ตอนนี้ เกะกะรถถังเลย ปาดทิ้งปาดทิ้ง โอ้โหคนวิ่งเข้าไล่หาคิดว่าจะปลอดภัยอ่ะ มันเป็นจุดเริ่มต้นในการบุกได้ครับ รถอะไรเนี่ยอะ หาบ้านฟิวเลย อย่า ทำลายค่ายทหาร เฮ้ยเข้าในเมืองเหรอเว้ย โอ้สุดยอด นักการทำลายล้างแห่งชาติ อย่า เต็นท์อึดจังวะ เฮ้ยเราไปเอ้ย ของเสือแห่ง สี่ แทงบันไลกัน อย่ามีไม่มี ไม่มีไม่ อย่าบุกเข้าในเมือง ยัง ทำลายบ้านเรือนทำลายบ้านเรือน อย่า อย่าเอ้ย ใจเย็นใจเย็นครับพี่ลูกพี่ใจเย็นครับลูก ลูกใจเย็นครับพี่ กัดกัด กัด เฮ้ยโอ้พระเจ้า พังแม่ให้หมดเลย ตอนนี้มีแต่เสาประกาศข่าว ตอนนี้เมืองได้รับความเสียหายเป็นอย่างมากครับ บ้านพังไปหลายหลังเลย อย่า เห็นรถคันนี้มันใช่วะ เฮ้ย พังแม่ให้หมดเลย ครับ นี่ครับ พังแล้วก็ว่าพังไปหลายหลังแล้วครับตอนนี้ นายเสายังอยู่ที่นี่นะครับ อาหารฟูคือพังไปแล้ว เฮ้ยบ้านนี้หรูเว้ย อ้าวพังไปเลย <laughs> ทำไมรถเป็นงั้นวะ อย่าโอ้โห สุดยอด สุดยอดสุดยอดไปเลย เฮ้ย พังไปเลยเจ้าสาวจอมทำลาย เข้าใจว่าโอ้โห แต่เรายังโอ้เสียดายแล้ว โอ้ ถ้าใครอยากเล่นเกมนี้ก็ลิงก์ใต้คลิปเลยถ้าใครชอบคลิปนี้ขอให้กดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับขอบคุณครับบ๊ายจ้าโชคดีครับไปแล้วบ๊ายบาย